สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพจกุ๊กกิ๊กบ้านสวนค่ะมื้อนี้มีโอกาสมาพ้ออาจารย์เป็นอาจารย์อาจารย์ทองดี
ครับผม ครับผม เคยสอนเพิ่น ค่อยเคยเคยสอนเพิ่นครับ
อ่า
เคยสอนเพิ่นตอนแต่เพิ่นเฮียนตอนเพิ่นเฮียนปว
ค่ะ ชะ ปวช
ปวช
ตั้งแต่หนูสิบหกสิบเจ็ด
พูดนะ
พูนนะตอนนี้
ตอนนี้ที่เท่าไหร่
สามสิบสองสามสิบสองมาอยากจะเว้าอุ้ย
สิบ สิบกว่าปี
แม่น
สิบกว่าปี
ถึงว่าพอกันก็อาจารย์มึงได้มีโอกาสมาหาอาจารย์นะ
นะครับ ครับผมเอา
อืม
กะมื้อนี้ได้มีโอกาสมามากินอ่านั่งกินข้าว
มากินแม่มานั่งกินข้าวคุยกันนี่แหละ
นะครับลูกศิษย์ลูกหามาหานะครับเว้านัวหัวมวน
คุยกันเรื่อง ความหลัง
ความหลังเว้าเรื่องความหลังกับบ่ทันได้เฒ่าเด้แต่ว่าเว้าเรื่องความหลัง
พ่อในเทาพ่อในเทาเขาเขาอาจารย์เขาสิว่าคันเฮาอายุอันก็บ่ได้ทันได้หลายเนาะเขามักสิว่าเว้าเรื่องความหลังว่าว่าเออเรื่องเรียนแต่สมัยตะกี้เห็นนั่นเห็นนี่มองนั่นมองนี่เนาะ
อ่า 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 เขาว่าเฒ่าเด้
เออ เขาว่าเฒ่าแต่ว่าเฮาบ่ได้เฒ่า
เออ เออบ่ได้เฒ่า
อ่าเป็นว่าเฮาบ่ได้เฒ่า
บ่ได้เฒ่าเด็กน้อยมันใหญ่ไว
อืมแม่น ฉายาอาจารย์กับบ้าวเท้าค่ะบ้าวเท้า
เฒ่าเฒ่ามา
บ้าวเท้าฮักนะชาแนล
ครับผม
เนาะ
เอา
ต่างทั้งเพจทั้ง YouTube มื้อนี้มื้อนี้อั่นเฮามีโอกาสมากินข้าวกับอาจารย์ส้มตำอาจารย์แนะนำไหมนี่เฮาอยู่หาชมดาวเนาะ
อ่ามา อืม จำ หาชมดาว
หาชมดาวอำเภอนาตาล อยู่ไกลๆอั่น
ไอ หาชมดาว
ข้างล่างด้วย
ร้านอิหยังก่อหมองเก่า
ห้าหมองเก่าแจ่วฮ้อนหมองเก่าอาหารเพิ่น
อืม แจ่วฮ้อนหมองเก่า
แซ่บเด้อค่ะ
แซ่บอยู่ครับ
อาหารเพิ่นแซ่บทุกแนวมีหลายมีหลายอย่างแฮง
ครับ บรรยากาศ บรรยากาศริมริมริมอ่าริมแม่น้ำโขงฟังเสียงน้ำตน
มีหมองโค้ง อ่า
น้ำตนแก่งเลย
แม่นยามเฮาบ่ได้มายามกลางเว็นเนาะเพิ่นเปิดจักโมงก่อนอยู่นี่
ว่า
เพิ่นเปิดจักโมงอาจารย์
เปิดจักโมง แต่ว่าเพิ่นก็เปิดแต่เว้นอยู่
บ่ ตอนหนุ่ม
เบิดมื้อนะสั่งเพิ่นก็ไปส่ง
อืม
โทรสั่งเพิ่นก็ไปส่งแม่น
เปิดเบิดมื้อเนาะ แต่ว่าคันยามกลางเว็นมันก็สิแดดแน่เนาะมันบ่เป็นแต่นั่งแต่ว่าบรรยากาศนี่อุ้ยตอนหนูมาน่ะงาม
แดดเด้มันร้อนเพราะว่ามันโล่ง ยาม ยามหนาว ยามหนาวพี่น้องมามามาเบิ่งหาดชมดาว
แม่นแม่นยาม ยามหนาวเป็นอัน
นั่น
อ่ะลูกศิษย์กับอาจารย์มาพ้อกันบ่เว้าพื้นลูกศิษย์จักหน่อยแหน่บ่
อืม
สมัยเรียนเป็นจั่งใด
ลูกลูกศิษย์นั่นตั้งฮู้
ลูกลูกศิษย์ฮู้ฮู้
อื้อ
อืม
เก่งคอมเด้อลูกศิษย์เด้อ
เออฮู้
อ่า
ฮู้
ฮู้
อืม <laughs> เออลูกศิษย์บ่ดื้อเด้
แต่ละ ห้องแต่ละครูประจำชั้นฮู้จักหนูเบิด
แม่น
จักหนูฮู้บ่ฮู้จักฮู้จังใด
อืม เว้าเรื่องเช็คชื่อเข้าเรียนนี่บ่ต้องเช็คครับ
อืม
แม่น เว้ยชื่ออยู่ข้างหลังหมู่แม่อาจารย์ชื่อออ่าง
<laughs> แม่นเพราะว่าเพราะว่าบ่เห็น
อาจารย์ แต่ว่าเกรดหนูบ่ตกเด้สามจุดขึ้นเด้หนู
เออ เออ
หนูเป็นเด็กกิจกรรมแหม
อืม
เด็กกิจกรรม เพราะว่ามันสูงเนาะหนู
อืม สูง
ผู้สูงละเด่นครูเพิ่นก็อันอลิสาเออคุณครูคุณอลิสาอันอันนี้บ่อันนี้บ่ฮู้จักเบิด
อยากให้ไปเบิ่งรูปแต่กี้เด้เนาะ ก็อิหยังก็น้องน้องอาชาชื่อหยังก็แม่ ไอ้ที่คู่หูกับไอ้นนท์นะ
ผู้ใด
ไอ้ผอมๆจ่อยๆน่ะ
นุชนั่น
ชื่อหยังวะ
แจวบ่หรือผู้ใด
บันบันดาคะนองอ่ะบันไอ
ผู้ใดนอนนั่นน่ะเว้าเรื่องความหลังแล้วบัดนี้
เออคนที่เสียแล้วน่ะ คนที่เราเสียน่ะ
ผู้หญิงบ่รุ่นเดียวกันกับหนูบ่
ผู้หญิงแม่นห้องเดียวกันตัวบ่แม่นบ่
จำบ่ได้เด้อหนูนั่น ตั้งแต่เป็นโควิดอาจารย์บอกอีหลีเป็นอัลไซเมอร์
เดา
บ่ค่อยจำหมู่แม่อาจารย์คันเห็นหน้าค่ะสิอ๋อเมื่อย
เมื่อยบ่บัดนี้เป็นโควิดน่ะ นั่น นี่ก็เมื่อยหอบ
แล้วก็บ่แล้วก็บ่แบบว่าลืมแม่อาจารย์ลืมนั่นลืมนี่เก็บของเบิดแล้วเด้
อา
ไปวางของหม้องนี่หม้องนี่รถขึ้นรถแล้วล่ะเอาลืมแม่นได้กลับไปเอาได้เอาน่ะ
อา ลืม โอ้
เว้า
เป็นคือกัน
ลืมฮอดลูกเป็นแสดงว่าเป็นคือกัน
เป็นคือกัน แม่น
มันมันคักกว่าโควิดเนาะค่ะเนาะ
เมื่อย
เมื่อย
อาการเมื่อยหอบนี่สิมาทันทีเลย
แม่น
แบบบ่รู้บ่รู้เดะว่าจะเจ้าของอันนั้น
แล้ว
เมื่อย
แล้วเวลานอนนี่หลับไปเลยบ่ฮู้เมื่อแม่นบ่
แม่น
นั่นแหละ
พู้นแหล้วเทื่อเดียวตีห้า
ค่ะ
นาฬิกาปลุก คันนาฬิกาบ่ปลุกเรียบร้อยครับ
นั่น บ่ฮู้เมื่อแม่นบ่หนูแฮ่ง
แสดงว่า เป็นคือกัน
เป็นคือกันแสดงว่าทุกคนก็ต้องเป็นเขาว่าหนักกว่าเป็นโควิดอีกอาจารย์
แม่น หนักกว่าแม่นเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
หนักกว่า
Long
ลองโควิด
แม่น
ใช่
เขาเอิ้นว่า Long โควิด
อืม
คักเด้อ Long โควิด
หนูก็นึกว่าเป็นแต่หนู
บ่ บ่
หนูก็พยายามทบทบทวนอยู่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่า เป็นนำอิหยังบ่อืมๆสู้มาเบิ่งอาหารก่อน <laughs> ว่าหาเว้าแต่อันอาหารบ่ได้กิน
อืม
เย็นเบิดล่ะพุ่นน่ะอันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังอาจารย์นี่
ทะเลลวกจิ้มเพิ่นว่า
เอออะไรลวกจิ้ม
อืม
นู่นเฮ็ดกับเขาว่าเป็นนู่นแล้วบ่ฮู้จักเมนูฮู้จักแต่ตำเพราะว่าเจ้าของมักกินตำ
<laughs>
ตำทุกตำนี่ฮู้จักเบิดนี่
แมวแมวแมว
อืม
ไป
นี่แจ่วฮ้อนพี่น้องแจ่วฮ้อน
อืมเอามาเบิ่งแมวสิกินเบิดก่อนเลย
แจ่วฮ้อนเป็นเนื้อ เป็นเนื้อมื้อนี้อาจารย์เราบ่กินสดๆเด้เราลวกอยู่เด้อ
ตัวนี้เขามักเขามักมาแล้วตัวนี้
มันเป็นเนื้อหมัก
อ๋อเขามักอ๋อเป็นเนื้อมัก
มักแล้วบ่กล้าเด้
อ๋อ
นี่ลวกจังหน่อย
อ๋อเขาใส่ซอสใส่หยังเนาะ
แม่นนี่
อืมลวกให้มันนิ่มๆบ่
แม่น อันนี้ขาลายเนื้อขาลาย
บอก
แม่นขาลายนิ่ม
แต่ว่าร้านนี้บ่หยาบอาจารย์เนื้อนิ่มแห้งอันนี้แห้ง
บ่หยาบมั้ง นี่
เนื้อสดก็จะมือต่อมือบ่เนาะ
น่าจะ
นี่นุ่มครับ
คุมื้อสิมีมาเต็มเลยแถวนี้
อืม
เนื้อที่ว่า
มื้อนี้วันศุกร์เขากลับบ้านมั้งอ่าเขากลับบ้านเออแม่น
แสดงว่า บ่ ดีแล้วแหละบ่มีคู่อื่นมานะคะแต่แม่นเฮาสั่งปิดบ่ได้ <laughs> เองบ่ได้อืมโอ้ยดีใจมีโอกาสได้มากินกับบ่าวเฒ่า
อืม โอ้
เอฟซี
โดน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  <laughs> อย่า
ของคนในประเทศไทย หนูไปห้างทุกห้างเลย
ไปเมืองเลยเนาะไป
แมน
เขาเปิดบ่
ไปซื้อทีวีครับแม่น
เมืองเลยเปิดทีวีคือที่เขาขายทีวีน่ะ
เออ
เขาเปิดบ่าวอาจารย์นั่งกินหมดหนูก็ไปเบิ่งกินไปแต่แสบแห่งจอใหญ่อาจารย์คือออกบ่
เขาเปิดอาจารย์นั่งกินบามๆอยู่
<laughs>
แอล อี ดี ใหญ่ๆอ่ะ
เออ
คือแบบว่าอุ้ยเต็มจอ
เออโอ้
เออกล้องชาติกินแบบอาหารอาจารย์ก็น่ากินเป็นแต่แซ่บผู้เฒ่าป้าหนูผู้เฒ่าหกเจ็ดสิบแปดสิบกินข้าวบ่แซ่บเปิดเบิ่งบ่าวเฒ่า
อืม อืม อา
กินข้าวแซ่บย้อน
เพิ่นว่าพี่น้อง
โอ้ขอบ
เลยเนาะ
กินข้าวแซ่บยอด
บุญขอบคุณพี่น้อง
อีหลี
ทั่วประเทศนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ติดตามรับชมบ่าวท้าว
อีหลี
<laughs> เคยไปเห็นอยู่ เคยไปเห็นเจ้าของอยู่
แม่นบ่ค่ะ
บิ๊กซี
แม่นบ่ค่ะนั่นเห็นบ่
ของผมกับบิ๊กซี่เอ้ยโฮม
เอ้ยหม้องเขาขายทีวี
โฮมโปรเข้าไปขายอัน
โปรโฮมโปร
อืม
เข้า
เขาไปซื้อทีวีมื้อนั้น
ซื้อทีวีเข้าไปอันนั้นสร้างบ้านเข้าไปโฮมโปรดูจนพนักงานจำได้จนบอกว่าเขาจนไปบอกว่านี่อาจารย์คอยได้หนีว่าซั่นเขาเปิดคู่มือเขาว่าอาจารย์เปิดวนไปว้นมาอยู่หั่นแหละ
เอ อ อืม <laughs> โอ เอาอยู่หั้นแหละ <laughs> เออ
พูดแม่เอาอยู่หั่นแหละผู้ใดย่างผ่านนี่ก็เห็น
ครับ
เห็นหูจักเบิด
อื
ก็ยังว่าหนูหาอิหยังกินนี่หนูสิเปิดเบิ่งอาอาจารย์โลดเปิดเบิ่งบ่าวท้าวโลด
อืม
แล้วก็อยากนำบัดนี้
เออแล้วก็อยากนำเป็นหยังคนคือกินแซ่บกว่าเฮาจังซี่นะเวลาเฮากินมันคือบ่บ่แซ่บคือเพิ่นจังซี่นะ
อืม <laughs>
แซ่บไผแซ่บมันคือ
อืมแซ่บไป
แซ่บไผแซ่บมัน
ว่าล่ะ
แซ่บมันเป็นจั่งเฮา
ถนัดไผถนัดมัน
เป็นจั่งเฮาบ่กินเผ็ดนำแหละอืม
ลูกศิษย์จังได๋เฒ่าท่านอาจารย์แล้ว
เอา <laughs> อาจารย์เกิดก่อนหกปีบ่ค่ะ
หกปีหกปี
หนูสามสิบสองอาจารย์สามสิบแปด
สามแปด
อาจารย์ก็ยังเด้งอยู่อันนี้จักบ่ลงบ่ดอก
เอาโบแล้วบ่
<laughs> โบแล้วอาจารย์
โอ้ยอาจารย์
ห่วยสร้างว่าเด้
ผู้หญิงอาจารย์มันสิเฒ่ากว่าผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงมันมีลูก
บ่ อืม
แคลเซียมในโตอิหยังของในโตน่ะมันสิอันนั้นไปกว่ากว่าผู้ชายไหมค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเออเออ
อันนี้มือกล้องนี่
จักปี
เขายังว่าเป็นน้องหนูเท่าได้ปี
เอาจักปีซะ
เท่ากัน
อ้าว
นั่น <laughs> ท่องกัน
จำกันบ่ <laughs> ห่วยโอ้ย
อีหลีเขาว่าแต่ผู้หนูได้เพราะเด็กน้อยแต่เพิ่นว่า
เอาก็ก็สิคิดจังซั่นตัวข้อยก็ยังคิดได้ข่อย
นั่นน่ะ นั่นเห็นบ่
เออก็ยังคิดอยู่เลย
ผู้หญิงน่ะมันไปก่อนไปก่อนผู้ชายหลายปีเอออายุบ่ยืนดอก
เอ อ ห่วยมาสร้างว่าแท้
ผู้ชายน่ะบ่เฒ่าอาจารย์ยังหน้าเต่งตึงอยู่บุเออ
อืมยังว่า
ยังเต็งตึงเขายังว่าอยู่
แม่นสิสี่สิบแล้วก็ยังบ่บ่เฒ่า
เอ้า
คนกินอิ่มนอนแซ่บเนาะ
กินอิ่มนอนแซ่บ
แม่นแม่น
กินผักหลายๆ
มีคนแม่นอยู่อาจารย์เรามักกินผัก
กินมากินผักครับ
หนูกินบ่ได้กินอันจังซี่ก็กินแต่ตอนจังซี่แหมบ่ได้กินเบิด
กิน เออ
บ่ได้สดฮอดเครื่องมันติ
แม่นบ่ได้ซดฮอดเครื่องฮอดหยังเอาจังซี่เนาะเฮากินสิได้ให้อาจารย์เพิ่น
หือ
ได้กินต่อเฮาจบคลิปซ้ำนี่แหละ
เอากินก่อน
อ่ะ
รอบหน้าพามาเล่นใหม่
กินก่อน อ่ารอบหน้ามีโอกาสสิพามาหาอาจารย์ใหม่
อืม ไปกินจุ
แม่นแต่ว่า
อืม
สิไปหน้าอาจารย์เด้บัดนี้รอบหน้า
หนูขอลวกจิ้ม
อืม
รอบหน้า
รอบหน้าต้องนัด
เออไปลงหน้า
ไปหน้า
ล่วงหน้าแม่นไปกินบรรยากาศอยู่หน้าอาจารย์แม่น
อืมนัดล่วงหน้าก่อน เพราะว่านี่ยังโทรหาว่านี่แหล้ว
ค่ะ แบบด่วนแบบด่วนเพราะว่าหนูมีโอกาสเอ่อมานี่ดูอยู่อาจารย์
โทรหามา อืม อ่าแต่ว่าบ่บ่ได้
ดูอยู่บ่ได้ว่างนะเพิ่งเพิ่งจะมีโอกาสว่างก็เลยโทรหาอาจารย์แม่น
อืม ครับครับแม่น มาเฮ็ดภารกิจเนาะ อืมเอา
หนูก็มาเฮ็ดโคกตองหน้าคือกันมาเฮ็ดอันบรรยากาศเทื่อหน้าสิไปยามตรงหน้าอาจารย์เอาบรรยากาศอ่า
แม่น ได้ ครับ ได้ดิบได้ดี
อืม
ครูบาอาจารย์ก็ดีใจนำครับ
ค่ะ
อัน
อัน
ปปกติตอนเรียนนี่บ่แม่นว่าอั่นลูกศิษย์ไอ้ก้นกุฏิเด้พี่น้องลูกศิษย์อยู่หน้าประตูโขง <laughs> แต่ว่าได้ดิบได้ดีเพิ่นก็โอเคอะเพิ่น
อีหลีค่ะ
เออเพิ่นบ่
คุณ
ลืมครูลืมอาจารย์ก็ดีครับพี่น้องได้ดี
คุณ คุณครูแต่ละคนก็ยังงึดนะคะ
อะดีใจนำครับ อืม
ยังงึด
เว้ยได้ยินว่าอั่นกุ๊กว่าซั่นฮะโอ้ปานนี้วะ <laughs> คำคำแรกอะนี่
ครูแม่ค่ะ
ครูบ่พัดสอนแล้วก็ว่าฮะ
อีหลีคุณครูงึดเบิดครูพนิดาครูอันนั้น
เออ
หลายคนค่ะเพิ่นงึด
ครูพนิดาก็ยังเงิน
ครูโรงเรียนเก่าเพิ่นก็งึดครูอยู่ไสเพิ่นก็งึดอ่า
อ่า แสดงว่าเขาเฮียนเด้
มัน ค่ะมันไปถือทางแม่อาจารย์เขาเฮียนเขาเฮียน
คนคือกันแล้วถ้าสร้างกล่องนี้เขาว่าสิบ่จบหมดมสาม
เออ
เข้าเรียน
เอา
ก็เฮาเฮามันบ่มักใฝ่เรียนปานใดนะแต่ว่าเฮามักลุยนะอาจารย์ไปนำลุยนำค้นคว้านำหา
อ่า แม่น
แมว
สิ่งใหม่ๆแม่นค่ะเรื่องเรียนหนูบ่ค่อยสิจริงจังจั่งใดเออ
คือ เรียนเพิ่นบ่ปานใดครับแต่แต่คือหมายว่า วิถีวิถีชีวิตในการเอาเอาตัวรอดอยู่ในสังคม
เอาตัวรอดแม่นหนูนี่สำคัญนี่เรื่องนี้เรื่องเอาตัวรอด
แม่น แม่น
อืมแมวก็ได้อ่าสำคัญ
นี่ล่ะสำคัญ <laughs> อ่า
นั่นแหละ โอเคแม่นสิได้กราบลาพี่น้องแล้วเด้อมื้อนี้พาบ่าวท้าวอาจารย์ทองดีของหนูนี่แหละ
ครับเอา ครับ เออ
อ่า <laughs> มาเยี่ยมชมในในเพจเนาะอ่าในเพจ
ครับครับครับฝากเนี่ยด้วยครับเด้อฝากอ่าเพจนั่นก่อน
ค่ะ กุ๊กกิ๊กบ้านสวนจ้าจ้าโอเค
กุ๊กกิ๊กบ้านสวน อ่าลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่พุ่นละสิบกว่าปีที่แล้วโอ้ย <laughs> บอกคือโดนนี่พี่น้อง
สิบสี่สิบห้าสิบหกปีอาจารย์
สิบหกปีแม่น
คือเร็วแท้เนาะ
เร็วคราวเดียว
อ้า
แม่นห้วย
บ่ได้พ้ออาจารย์สิบหกสิบเจ็ดปีไอ้สิบห้าสิบหกปี
คันแม่นเข้าโรงเรียนก็สิอยู่มสี่เนาะ
แม่น
โอ้ย
อยู่ปวชหนึ่งปวชสองแต่พู้นแต่น้อยๆพู้น
โอ้ชั่วแม่นโอ้ยคักคักคักเอาฝากฝากไปน้ำแน่ครับพี่น้อง
ค่ะ โอเค โอเค
สุขุมทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมเนาะฝากไลค์ฝากแชร์นะครับมักอะไรถึงใจก็แชร์ให้เพื่อนเนาะครับเนาะอ่าก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับของบ่าวท้าวนะครับรุ่นโอ้แต่โดน
ค่ะ
<laughs> สิบกว่าปีที่แล้ว
อยู่เก้าศูนย์
นะครับเออเอา
ค่ะค่ะ
อ่า
กลับลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ